ได้ล้วงตัวไม่หน่อยที่ตามดำลอยถึงคราวมันต้องเปลืองตัว ผู้หมวดครับถึงจะจับผมก็ไม่กลัวที่ผม
เจียรอครับทุกคนในคลิปนี้อาจจะมีเสียงนกหรือเสียง เข้ามาต่างๆนะครับ ในคลิปเพราะว่าครูเจียงไม่ได้ พกไมค์มาครับวันนี้ลืมเอาไมค์มา อ่ะโอเคครับ วันนี้ครูเจียงอยู่ที่หน้างานนะครับ ไม่ได้ไปสอนครับ เพราะว่าได้หยุด 3 วันนะครับ ก็รีบมาเคลียร์งานให้ลูกค้า แต่ยังไงก็ตามแต่ครับ ก็ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาร่วมสัปดาห์วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ไหนๆก็เป็นช่วงที่ พวกเรานะครับ เปิดเทอมเมื่อวานก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าการเรียนที่ มีความสุขที่สุดก็คือการเรียนที่วิไลหรือโรงเรียนนะครับ มันจะได้ฝึกปฏิบัติจริงโดยเฉพาะเด็กช่างนะครับการเรียนออนไลน์ในประเทศไทยนี่ก็มันไม่ค่อยได้ผลหรอกนะฮะ วันนี้เปิดตัวด้วยเสียงเพลงบทเพลงของพี่เป้าสายยันสัญญานะครับ เปิดคลอนานไม่ได้ครับติดลิขสิทธิ์เขาเนาะโอเคครับ ในคลิปนี้วันนี้จะมาพูดถึงอะไรนะครับ ก็จะ ในพูดถึงเรื่องการเปิดเทอมวันแรกครับครูเจียงก็จะนำ ข้อคิดหรือว่าวิธีการที่จะทำยังไงให้เราเรียนอย่างมีความสุข โดยเฉพาะน้องปวช1หรือพี่ปวส1หรือน้องพี่ปวตรีปี1นะครับที่กำลังเข้าไปเรียนนะครับ ว่าเราจะทำยังไงเราจะเรียนให้มีความสุขโอเคละ นอกเหนือจากการที่เราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับที่เรียนใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถ หรือการรู้จักสถานที่ต่างๆ รู้จักเพื่อน รู้จักครูผู้สอนนั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะจะช่วยเหลือจะสนับสนุนให้พวกเราเรียนอย่างมีความสุขได้นะครับนะโดยเฉพาะเพื่อนหรือคุณครูชัดเจนอยู่แล้วนะครับหรืออาจารย์ของเรา นะครับ แต่ส่วนหนึ่งวันนี้ที่ครูเจียงอยากจะนำ มาแนะนำพวกเรานะครับ โดยเฉพาะ เด็กช่างทั่วไทยนะครับที่ ติดตามช่องกรูเจียงครูช่างในช่อง YouTube นะครับที่ครูเจียงทำมา 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะที่ติดตาม มา ตอนนี้ก็1,000 1,300 1,400แล้วนะครับ ปกติในคนทำ YouTube เนี่ยเขาก็คงจะหวังว่าเมื่อไรจะถึง 1,000 คนเนาะเพื่อไปเปิดเป็นช่องสร้างรายได้นะครับ แต่ครูเจียงไม่ได้ไปเปิดนะครับ เพราะว่ายังยืนยันนะครับว่าที่ครูเจียงทำช่อง YouTube เนี่ยที่ทำขึ้นมา 3-4 เดือนเนี่ย4 เดือนละ 4-5 เดือนละก็ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการทำไว้เพื่อให้เด็กช่างเราได้ทบทวนเนื้อหาทบทวนบทเรียนรวมถึงผู้สนใจทั่วไป จึงเกิดช่องนี้ขึ้นมา นั้นถ้าใครจะมาดูช่องนี้ครับไม่ต้องคาดหวังเลยครับว่าจะได้เห็น อะไรลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือว่ามีซาวเสียงอะไรเยอะแยะมากมาย บอกตรงๆเลยครูเจียงทำไม่เป็นนะครับ แต่จะเน้นเนื้อหาอย่างเดียวครับ เน้นความรู้ที่พวกเราควรจะได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ โดยเฉพาะ เวลาครูเจียงอัพคลิปขึ้นไปจะเห็นพวกเราจะสังเกตถ้าใครติดตามนะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการทำงานในหน้างานจริง ไม่ว่าจะเป็นงานเหล็กงานปูนงานไม้งานไฟฟ้างานประปาทุกงานช่างนะครับ ก็ให้พวกเราได้เห็นงานทางด้านปฏิบัตินะครับ แน่นอนด้านทฤษฎีเนี่ย พวกเราก็จะได้เรียนกับ ครูเจียงที่เป็น อดีตติวเตอร์นะครับ ครูเจียงเคยเป็นติวเตอร์มา 10 กว่าปีนะครับ ตอนจบมาใหม่ๆก็อยู่ข้างๆพระจอมเกล้าคงไม่แนะนำคงไม่บอกนะครับเป็น ชื่อ โรงเรียนกวดวิชาอะไร แต่ก็จะเป็นวิชาที่สอนว่าจะเป็นทางด้านพื้นฐานวิศวกรรม วิชาทางด้านการคำนวณ และก็เลิกทำมา ร่วม 10 ปีแล้ว ก็สอนอย่างเดียวครับ แล้วก็ควบคู่กับการทำงานต่อเติมบ้านแบบนี้แหละครับ หลังจากมีโควิดเนี่ยกลับมาก็เลยกลับมาสอนออนไลน์ เพราะว่าถ้าไม่สอนออนไลน์ เขาก็จะมาให้เป็นครูเขาก็จะไล่ออกสิทีนี้ <laughs> ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเรียนรู้วิธีการเล่นโซเชียลกับเขานะครับนั้นก็เลยเริ่มมาทำ YouTube นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ได้ติดตามต้องขอขอบคุณนะครับ อีกช่องทางหนึ่งครับ อยากจะแนะนำเด็กช่างทั่วไทยก็คือ กลุ่ม Facebook ครับ ซึ่งพวกเราไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตังค์ในการไปเรียนพิเศษเลยนะ ช่องทางนี้ฟรีเลยครับ เพราะว่าครูเจียงจะอัพคลิปไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านทฤษฎีปฏิบัติ มีตัวอย่างโจทย์พร้อมเฉลยนะฮะและก็มีเฉลยให้พวกเรานะครับนะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพวกเรานะครับ และก็แนะนำด้วยนะเพื่อนฝูงถ้าคนรู้จักนะครับ พี่น้องพวกเราช่างทั่วไทยนะครับมาเข้ากลุ่มนี้ได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะอนุมัติให้นะครับ ให้เข้ากลุ่มนะก็ บอกหน่อยนะครับว่าเป็นช่างอะไรสาขาอะไรแล้วก็มาจากจังหวัดไหนนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ ก็มีพี่น้องจาก 4 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชา เวียดนามพม่าก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ก็หลายคนแล้วนะครับนานหลายร้อยคนแล้วก็ตอนนี้ทำมา 3 เดือนก็ร่วมพันคนแล้วนะครับนั่นก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ 2 ช่องทางที่จะช่วยเหลือพวกเราในการเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ เมื่อคุณเข้ามาคุณจะได้ อยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วก็ได้รู้ความได้รับความรู้นะครับ แน่นอนคุณก็จะเรียนทันเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำให้คุณเรียนอย่างมีความสุขนะครับจบออกมาเป็นที่ภาคภูมิใจของพ่อแม่ ว่าผู้ปกครองของเรานะครับอ่ะก็คงจะฝากพวกเรานะครับ เปิดเทอมแล้ว 2 ช่องทางที่จะช่วยพวกเรานะในการเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ 1. ช่องครูเจียงครูช่าง ในช่อง YouTube นะครับ 2 ก็คือกลุ่ม Facebook กลุ่มชื่อกลุ่มว่ากลุ่มเด็กช่างเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับ อย่าลืมเข้าไปนะครับตอนเด็กแนะนำคนอื่นด้วยนะครับนะ โอเคช่วงท้ายจริงๆนะครับก็ฝากพวกเรานะเด็กช่างทั่วไทยนอกจากพวกเราต้องใฝ่รู้ตั้งใจเรียนเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วเป็นหน้าที่อยู่แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเราอีกด้วยนะครับก็คือการเป็นเด็กช่างจะต้องหมั่น ศึกษาแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ ไปประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นั่นนะฮะงัดนู่นงัดนี่ก็ไม่ใช่ไปงัดประตูบ้านของชาวบ้านเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะก็ เขาเรียกอะไร ชอบที่จะทำสิ่งสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับหัดไปเดินโฮมโปร หรือ ไทยวัสดุไปดูเครื่องไม้เครื่องมือบ้างนะครับนะอะไรที่ใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะเด็กช่างวิสัยของช่างต้องมีสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับนะและคุณจะเป็นช่างที่ดีนะครับและอีกหนึ่งอย่างครับก็คืองานบ้านนะครับอะไรที่แบ่งเบาช่วยเหลือพ่อแม่ ผู้ปกครองได้ก็อยากจะฝากพวกเรานะอย่าหนักไปทางการเล่นเกมนะอยากจะฝากพวกเราว่าการเล่นเกมเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายหรอกครับแต่บางคนเนี่ยเล่นจน ติดงอมแงมนะงานการหรืองานการบงการบ้านก็ไม่ได้ทำเลยนะฝากพวกเราด้วยเพลาๆนิดหนึ่งนะครับเรื่องการเล่นเกมนะ มาดูเรื่องราวที่มีสาระประโยชน์บ้างนะครับวัยรุ่นทุกวันนะ โอเคก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับหวังว่าพวกเราจะมีความสุขกับสถานที่เรียนใหม่ทุกคนนะครับเกียร์รอทุกคนครับ ไป
ทำชั่วเพราะเด็กมันยั่วจริงๆเด็กมันยั่วเลยล้วงตัวไปหน่อยเช้าขึ้น
ดูกันต่อครับ